Health Saver ประกันกึ่งเหมาจ่ายที่อยู่ตรงกลางระหว่างแบบวงเงิน H&X Extra และแบบเหมาจ่าย Health Happy เรามาดูรายละเอียดของ H&X Extra และ Health Happy ทั้งสองแบบกันก่อน โดยค่าห้องและค่ายากลับบ้าน H&X Extra และ Health Happy จะเป็นไปตามตารางที่ระบุสำหรับค่ารักษาผู้ป่วยในหรือ IPD H&X Extra จะเป็นแบบวงเงิน ส่วน Health Happy จะเป็นแบบเหมาจ่ายสำหรับค่าแพทย์ H&X Extra จะเป็นแบบวงเงิน และ Health Happy จะเป็นแบบเหมาจ่ายสำหรับค่าผ่าตัด H&X Extra จะเป็นแบบวงเงิน และ Health Happy จะเป็นแบบเหมาจ่าย กรณีโรคร้ายแรงเบิ้ลความคุ้มครอง 2 เท่า H&X Extra จะไม่ได้เบิ้ลความคุ้มครอง ส่วน Health Happy จะเบิ้ลความคุ้มครองเป็น 2 เท่า ค่ารักษา OPD H&X Extra มีทุกแผน ส่วน Health Happy จะมีเฉพาะบางแผน ทีนี้เรามาดูกันว่า Health Saver ที่อยู่ตรงกลางระหว่างแผนวงเงินกับแผนเหมาจ่ายจะมีเงื่อนไขยังไงบ้างสำหรับค่าห้องตามระบุในตารางอยู่ที่ 4,000 บาทต่อคืน ค่ายากลับบ้านตามระบุในตารางอยู่ที่ 5,000 บาทต่อครั้งสำหรับค่ารักษา IPD ของ Health Saver จะเป็นค่ารักษาแบบวงเงิน โดยมีวงเงิน 50,000 บาทต่อครั้งต่อโรคตลอดระยะเวลา 90 วัน ยกตัวอย่างสมมุติถ้าเราป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ค่ารักษาทั้งหมด 40,000 บาท ได้รับความคุ้มครองทั้งหมด 40,000 บาท และต่อมาป่วยด้วยโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B ค่ารักษาทั้งหมด 35,000 บาท จะสามารถเคลมได้แค่ 10,000 บาท เนื่องจากเป็นโรคเดียวกันกับครั้งก่อนที่เคลมไปแล้ว 40,000 บาท แต่ยังไม่เกิน 90 วัน จึงทำให้วงเงินคงเหลือที่สามารถเคลมได้เหลืออยู่แค่ 10,000 และในเวลาต่อมาเข้ารับการรักษาด้วยโรคอาหารเป็นพิษ ค่าใช้จ่ายทั้งหมด 47,000 บาท เนื่องจากไม่ใช่โรคเดิมในระยะเวลา 90 วัน จึงทำให้ประกันอนุมัติจ่ายเต็ม 47,000 บาท และตัวอย่างสุดท้ายสมมุติว่าเราเข้ารับการรักษาโรคไข้หวัดใหญ่เป็นจำนวน 42,000 บาท แต่ระยะเวลาการเข้ารับการรักษาห่างจากการเคลมด้วยโรคเดียวกันครั้งก่อนเกิน 90 วัน จะทำให้ประกันคุ้มครองค่าใช้จ่ายครั้งนี้ทั้งหมดในส่วนของค่าแพทย์และค่าผ่าตัดจะเป็นแบบเหมาจ่าย 500,000 บาทต่อปี และสำหรับโรคร้ายแรงจะเบิ้ลความคุ้มครอง 2 เท่าจากวงเงิน 500,000 บาทต่อปีเป็นวงเงิน 1 ล้านบาทต่อปี เป็นเวลาติดต่อกัน 3 ปีกรมธรรม์และสำหรับค่ารักษาผู้ป่วยนอกหรือ OPD แผนนี้มีให้ 1,500 บาทต่อครั้งไม่เกิน 30 ครั้งต่อปี เนื่องจากค่ารักษาในการผ่าตัดปัจจุบันนั้นมีราคาสูงมาก จึงเกิดประกันแบบกึ่งเหมาจ่ายขึ้น โดยปรับวงเงินค่าผ่าตัดไปเป็นแบบเหมาจ่าย ในขณะที่ค่ารักษา IPD สำหรับโรคทั่วไปยังคงเป็นแบบวงเงินอยู่ ซึ่งจะทำให้ค่าเบี้ยประกันของแผนนี้มีราคาย่อมเยากว่าแผนเหมาจ่าย ซึ่งถือเป็นประกันสุขภาพแผนหนึ่งที่น่าสนใจมากครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์สอบถามหรือทักแชทมาปรึกษากันได้นะครับ